นี่ แข่งทั้งแข่งเบิดปี เล่นเบิดปี
ว่าจะน้ำมาแรง
ว่าเออ นั่งกระทง ของสร้างเอเด้อดิเด้อของสร้างเอมีตอหม้อพร้อมเด้อ เนี่ยมีตอหม้อมีสลิงมีน็อตครบเรียบร้อยเลย ครบทุกอย่างไม่มีแค่กรง
โมเป็นแต่คนไทย
เออบ่มีแต่คนมาถ้าแล้วถ้ามันมีกรงเรือเป็นเรือแบบนี้นี่ มันเวลา มันมันมันหินักกันนะเออเขาเรียกว่าใส่กรง แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระดูกงู อันนี้เขาจะเรียกกระดูกกระดูกงู ราวกลางหรือว่าไม้คาด สลิง ยึด ครับ หลายลำพดอยู่นี่ ขักบัวแบบนี้เอาใครสนใจ ใครสนใจอยากได้ สองช่องนี้เลยชอช้างสร้างสรรค์แล้วก็ TikTok ช่างเอ กำลัง
ประกอบไม่ก็มี
ช่างบอมกำลังเฮ็ด ช่างเอเฮ็ดบ่ทันช่วยกัน ใครสนใจ
เรือยอดเรือยอด
มีเรือยอดกับเรือหาปลา น้ำของ <laughs> มาเคยยอดขึ้นมาก็หาปลาเลือกเอาเลย
โอ้ ท่งนี่นี่ติดมอเตอร์เลยเลยนี่นี่
ไม่ใช่สองโซ่เหรอ
แต่ว่าว่าอนาคตน่ะ
บอกมึงกูบอกมึงสั่งใบอันนั้นนะ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
สั่ง สั่งเออสั่งมาให้แน่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮ็ดลำเองสิบอ
เออ
สมมติว่าเฮ็ดลำเองสิละมันนี่ไปได้ดีเพราะว่ามันลำใหญ่เลยดีเออแล้วเขามาพัฒนา มึงมาคือคาราบ่ล่ะแต่ว่าต้องเฮ็ดแถวนี้มันแข็งเลย เนี่ยเขาต้องหาเหล็กบอกเพื่อหาไม้เนี่ยมามามาเป็นตัวเดือยไว้นี่ เป็นตัวเดือยไว้นี่แล้วก็คล้องสายมานี่ แต่ว่าท้ายเขาไม่เฮ็ดท้ายแบบนี้เขาเฮ็ดท้ายนั่น เขาเฮ็ดท้ายท้ายตัดเออ
ใส่ไทยตัด
ถามว่าเฮือแบบนี้มันเรียนบ่มันเรียนนั่นแหละ แต่ว่ารุ่นหน่อยดิ มันไม่ได้เรียนตรงหรือเรียนเบี้ยว
แมน
เพราะว่าที่ว่าซุ้มสร้างเอกแข่งนี่เป็นอย่างว่าทำไมไม่ทำทุ่นทุ่นกลางหรือว่าบ่เฮ็ดลู่น้ำไม่ทำลู่น้ำเนี่ยคือเวลาเราถ่ายคลิปเราอยากให้ได้ดูแบบชัดๆเวลาเรือมันเรียนตีควรจังหวะโฟกัส เออจังหวะโฟกัสตัวเรือ แต่ถ้าเขาไปใส่อ่าเอียงก็ใส่ใส่ทุ่น
เธอมันต่ำ
เวลาเขาถ่ายลำนอกนะเออ
มันต่ำมัน
มันต่ำ
ต่ำแน่บ่เห็นลูกบ่เห็นหลายอย่าง
เออเวลาเขาโฟกัสคลิปนอกมันจะบ่เห็นเรือ มันงามอยู่แต่ว่าเรือมันก็แข่งกันม่วนนั่นแหละแต่ก็รุ่นแต่ละเที่ยวเอาเพราะว่ากติกาสร้างอีกประมาณนี้แหละ เออ
ยูทูบอย่างนะ
YouTube ช่างเอหมอผี Channel ติ๊ก
เบิ่งกันยาวๆครับคลิปนี้
เอ่อ TikTok แล้วก็
นอ นอละสิงบอกออกจากอูวงหนึงนี่
เดี๋ยวเขาติด
ไปแล้วบ่นี่
ระวังระวัง ไปแล้วสกนค
สกลนคร
เออ นอสิง มันหลายพดอยู่นี่
แกงหัวคนอีสาน
ฝาก ใน TikTok ใน YouTube น้อยให้กำลังใจกันเด้อผู้ใดอยากเบิ่งเด้อ ฝากกดติดตามนะ ว่าสร้างไปไทยย่ำเดสร้างกับไปแต่ย่ำมือเลี้ยงเนาะเมื่อวานย่ำมือวินเฮ็ดงานแล้วก็คำแล้วก็ไปร้องให้เลย ทุกลำนะครับที่ออกจากอู่ไม่ว่าจะเป็นของช่างน้อยไม่ว่าจะเป็นของช่างเอหรือว่าของใครนะครับที่อยู่ในอู่นี้ ผ่านการทดลองทุกลำ ครับ
สู้กันก่อน
อืมสู่สู่จนว่าเฮือแลนบ่ว่าเฮือเฮือมันบ่ไปแล้วครับกูล่ะ
สู้กันก่อน
ค่อยมีอะไรไหม เพราะว่า นะครับในพายแต่ละลำช่างก็จะแถม ถ้าสองลำก็จะสามใบ ไม้พายเรามันเป็น มันเป็นไม้พายอ่ะไม่สักไม่เนี่ย ยังยัง ขันเหือเนี่ยขันเหือเป็นขันไม่สัก ถามว่าตัวเรือทำเป็นไม้สักได้ไหมได้แต่ราคามันจะสูง เพราะว่ามันต้องใช้ความปราณีต ความละเอียดในการในการคัดไม้
มันก็คือเครื่องจำลองเลยเนาะ
แม่น
ติดไม่ไทยคือ
เสียงเฮ็ดเต็มสูบมันก็เฮ็ดได้เหรอ ประสบการณ์การทำเรือ จริงจังประมาณยี่สิบปียี่สิบปียี่สิบห้าปี เกิดมาตั้งหน่อยก็เรียนเรือมาดิ ครับ
ออกจากห้องแม่มาก็
ถือไม้พายมาทำไม <laughs> มือซ้ายมือซ้ายถือไม้มือขวาถือไม้พาย
ไพ่ยังไงบ้านี่
เอากับพายค่ะป้อมไม้สอดปาก
อืมสักลงบับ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 เลย
อยู่บ้านหมอ อยู่บ้านหมอเนี่ยอยู่บ้านหมอไม้สอดปากกูนะ
อ๋อ เวลากินนมเนี่ยจับจับนมแมว
ไม้เนาะ อันนี้ อันนี้กำลังเริ่มต่อใหม่
อันนี้ต่อไหม
เออเริ่มอันนี้กำลังเริ่มต่อใหม่เพราะว่า มันนี่มีสองแบบละแต่ว่าขันดินที่เรียกที่เป็นไทยตัด มันจะชัวร์เลยครับเป็นไทยตัด
อันนี้จะเป็น
อันนี้สำหรับให้ลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจแบบนี้ก็ทำแบบนี้ได้
แต่ราคาจะ
ราคาก็จะสูงเลย
สูงแน่สู้สู้ไว้กับพ่อมเฮ็ดอ่า กันสู้ไว้กับพ่อมเฮ็ด
เนี่ย แต่ว่าคันมัก มันหัว บ่แม่น
โอ้วันไปบูเอียงมา
ปีนพัดลมป่ะล่ะ
นี่นี่เอ้ยโตโต้มาดิดู อย่างไรเอ
ไม่พาย พายนี่นี่แหละพายเฮือดูด
ปาด
พายเฮือดูดซ้ายสปปลาวนี่ใบเนี่ย
ว่างไหนครับเครื่องล่ำเนี่ย ได้นี่
ได้เลย ได้ออกไปน้ำบอลเลย
ได้ออกไปน้ำเอาเลยน่ะ เอาฝากฝากช่องไงฝากช่องไง
ฝากคุณติดตามทางช่องทาง TikTok ช่างเอหมอผี Channel เออช่างเอหมอผีมาล้านสี่หมื่นผู้ติดตามทางช่องทาง Facebook หนึ่งหมื่นหกพันผู้ติดตามแล้วก็ทาง YouTube อีกห้าร้อยคนครับครบหนึ่งหมื่นแล้วก็ฝากติดตามทางช่องทาง TikTok ชอช้างสร้างสรรค์แอดมินช่างเอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ